And I'll never be moving on. I'll be there by your side when times are rough. You feel.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ดิฉันไซนับหวันมุดาค่ะ วันนี้ อยากจะมา เล่าเรื่องสุขภาพให้ฟังอะค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ดิฉันนี่ไม่สบายบ่อยมากเลยค่ะ อาจจะว่าเป็นเกี่ยวกับมดลูกค่ะ20 กว่าปีก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง น้องดาฟาริดาเขาแนะนำตัวแซนดูมี่ ให้กิน ทีนี้ พอกินแล้วจากที่ว่าเราปวดมดลูกไปทองอะค่ะ ก็รู้สึกว่าพอได้แผงหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้น เมื่อก่อนตอนทีแรกๆเลยเนี่ยกินเช้ากับก่อนนอนเลยค่ะ พอเราดีขึ้นเราก็จะเหลือคืนละ1 เม็ด1 เม็ด ตอนนอนก่อนนอนนะคะ ก็เมื่อก่อนนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่อง เป็นหัวใจไขมันความดันแล้วก็เบาหวานด้วยค่ะ รู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็หายใจเนี่ยมันไม่เต็มปอด ก็พอเวลา น้องดาเขาแนะนำให้กินตัว เรดมอส กับตัวเป่าชุนลู่ค่ะ ก็รู้สึกว่าอาการจากที่เราเหนื่อยง่าย แล้วก็เราดีขึ้น เราหายเหนื่อยจากที่เคยขึ้นบันไดชั้น2ไม่ไหว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคล่องขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะ ตัวเรดมอสนี่ เมื่อก่อนนี้เป็นคนนอนไม่หลับ เป็นคนหลับยากมาก และเป็นคนชอบปวดหัวชอบเป็นไมเกรนบ่อยๆค่ะ แต่พอเวลากินเรดมอสเป็นหลับง่าย แล้วก็ได้เรื่องสายตา พอสายตานี่จะต้องใส่แว่นอยู่ประจำก็พอเวลากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้สัก 3-4 กล่องรู้สึกสุขภาพดีขึ้น ต่อมานี่ตัวซันคอลัสกาค่ะ เพราะว่าตกบันไดค่ะ นั่งละหมาดตะฮิยัตไม่ได้3 เดือน เพราะมันเจ็บข้อเข่าค่ะ ทีนี้พอกินไปได้สัก2 เดือน รู้สึกว่า กระดูกหรือว่าข้อที่มันเสื่อมเนี่ยมันดีขึ้น มันหายก่อนทำดีละก็ดีใจมากๆ ขอบคุณเรดมอสค่ะ ขอบคุณบริษัทสตาร์ซันชายค่ะ ที่ให้ดิฉันมีสุขภาพที่ดีในวันนี้ และถ้าผู้ใดสนใจนะคะที่เป็นโรคแบบดิฉันนะ ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ เป็นอาหารเสริมซื้อ4แถม1ค่ะ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เรามาเจอสิ่งดีๆ ก็ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะไซนับหวันมุดาค่ะ ก็ตอนนี้ต้องจากลาไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
And I'll never be moving on. I'll be there by your side when times are rough. You feel.